ตอนนี้เป็นเช้าของวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนาะ ฝูงวัวเยอะมากเพื่อนๆ ตอนนี้กำลังเดินออกมา ตามทางเนาะ ทางนี้ก็จะเดินรอบๆ จะมีทางรอบๆเนาะเพื่อน แล้วก็เดินออกไปทางทุ่งนาได้เนาะ คอกวัวก็จะอยู่ติดๆลำห้วยเพื่อน เลยลำ ลำห้วยสาธารณะเนาะ ทุ่งนาของชาวบ้านก็จะอยู่ใกล้ๆกับห้วยเนาะ ชาวบ้านก็จะทำคอกอยู่ที่ทุ่งนาห่างจากหมู่บ้านเพื่อน ตอนเช้าๆก็จะปล่อยวัวให้เดินออกไปหากินเนาะ ตอนนี้ยังเดินไม่พ้นเขตของห้วยเพื่อน ยังเดินตามทางรอบป่าอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวเดินตามทางรอบป่าเสร็จก็จะออกไปทางทุ่งนาเนาะ ออกไปทางทุ่งนา แล้วก็จะหากินในทุ่งนาตอนกลางวันเนาะ ตอนเย็นก็จะเดินกลับมาทาง รอบๆป่าตรงนี้คืนเนาะ ตรงนี้เป็นต้นไม้เป็นป่าริมห้วยเพื่อน ต้นไม้ก็จะขึ้นมาริมห้วยแบบนี้เนาะ เป็นลำห้วยสาธารณะเพื่อน ตอนนี้ก็แห้งหมดแล้วเพื่อนไม่ค่อยมีน้ำแล้ว น้ำเหลือน้อยมาก วัวก็ต้องเดินไปตามทางเพื่อไปลงหากินตามทุ่งนาเนาะ ช่วง กลางวันก็กินน้ำตามสระ จะมีสระใหญ่อยู่ในทุ่งนาเพื่อน วัวก็จะเดินไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงทุ่งนาแล้วก็มีสระมีน้ำ หากินน้ำในสระใหญ่กลางทุ่งนาเนาะ น้ำในห้วยก็แห้งแล้ว มีน้อยขุ่นมากใช้ไม่ได้เนาะ กินไม่ได้ วัวก็ต้องเดินไปเรื่อยๆแบบนี้เพื่อนนี่ กว่าจะถึงทุ่งนาเนาะ ก็ไกลเหมือนกันเนาะเพื่อนหลายกิโลเนาะ วัวเขาเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงทุ่งนาเพื่อน ถึงทุ่งนาแล้วก็ยังไม่ถึงสระน้ำเพื่อน สระน้ำอยู่ไกลอีกออกไปอีกเนาะ แต่วัวเขาเดินเร็วนิดหนึ่งเนาะเพื่อน ช่วงตอนเที่ยงเขาจะกินน้ำในทุ่งนาช่วงตอนเที่ยงเนาะ ช่วงเที่ยงพอดี ช่วงเช้าออกตั้งแต่หกโมงบางทีก็เจ็ดโมงเนาะ บางทีเจ้าของก็มาปล่อยช้านิดหนึ่งเนาะ อาจจะมีธุระที่บ้านเนาะ คอกวัวก็จะอยู่ที่ทุ่งนาไกลจากบ้านมาเนาะ ชาวบ้านก็จะขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเพื่อน ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาตามทางนี่แหละไปหาคอกเนาะ ก็ปล่อยวัวให้เดินมาตามทางตรงนี้เนาะเพื่อน นี่ เป็นทางลูกรังเนาะ ก็เดินรอบๆห้วยแบบนี้เนาะเพื่อนนี่ มองไปเห็นทุ่งนาเพราะว่ารอบๆก็จะเป็นทุ่งนาหมดเลยเพื่อนรอบๆนี่ รอบๆตรงนี้เป็นทุ่งนาหมดเลยเนาะ ฝูงวัวเยอะมากเพื่อนตัวเล็ก น่ารักจริงๆนะตัวเล็กนี่ เยอะจริงๆเพื่อน โอ้เสียงเพลงอาจจะดังนิดหนึ่งเด้อเพื่อน เพราะว่าอยู่ริม อยู่ใกล้หมู่บ้าน แต่ว่าเสียงจะดังเนาะ ช่วงสงกรานต์เนาะ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงกว่าแล้วเพื่อนๆวัวยังเดินไม่ถึงทุ่งนาเลยตอนนี้เจ็ดโมงกว่าแล้ว ยังเดินเรื่อยๆเนาะตรงนี้ โอ้เสียงเพลงดังจากหมู่บ้านเข้ามาเพื่อนๆไม่รู้มีเสียงเข้ามาในคลิปเราหรือเปล่า เราก็ถ่ายยากลำบากนิดหนึ่งช่วงนี้เป็นช่วงสงกรานต์เนาะ พี่น้องจากต่างจังหวัดเนาะเดินทางมาจากทำงานเนาะมาทางบ้านเราก็มาฉลองกันก็เสียงดังนิดหนึ่งเนาะ เสียงก็มาไกลเนาะเพื่อนเสียงดังเนาะเปิดเครื่องเสียง เราก็ถ่ายคลิปยากนิดหนึ่งช่วงนี้แต่ก็พยายาม เก็บบรรยากาศฝูงวัวมาให้เพื่อนๆได้ชมกันทุกวันเนาะ ฝูงวัวเยอะมากเพื่อน เพื่อนๆอยู่ไกลก็นึกถึงบ้านเนาะบางคนก็ได้มาบ้างบางคนก็ไม่ได้มาเพื่อนก็ เราก็ช่องวิถีชีวิตคนสุรินทร์เราก็พยายามนำเสนอ วิถีชีวิตการเลี้ยงวัวแบบธรรมชาติเพื่อนนี่ธรรมชาติแท้ๆเลยนี่เพื่อนของแท้เลยอยู่ตามบ้านจริงๆเพื่อนนี่ตามทุ่งนาจริงๆเนาะ ตามบ้านนอกเราเพื่อนเขตชนบทของจังหวัดสุรินทร์เราเนาะ เราอาจจะเผลอไปบ้างเวลาพูดเพราะว่าเสียงเพลงแทรกเข้ามาดังมากเพื่อนจากหมู่บ้านเนาะ ชาวบ้านช่วงนี้ก็จะเฉลิมฉลองสงกรานต์เนาะปีใหม่ไทยเรา ก็มีเสียงเพลงดังมากเพื่อนๆ ช่วงนี้ เราก็แอบขี่จักรยานมา มาไกลจากหมู่บ้านประมาณสามกิโลยังมีเสียงเข้ามาเนาะ มาดูบรรยากาศฝูงวัวฝูงใหญ่เลยเพื่อนนี่ นำมาฝากเพื่อน เอฟ ซี ช่วงเช้าๆเพื่อนตอนนี้ เป็นเวลาเจ็ดโมงกว่ากว่าเนาะตอนนี้ เป็นวันที่สิบหกเมษายนเพื่อนๆหลายคนอาจจะอยู่บ้านช่วงนี้อาจจะคิด อืม เรื่องอะไรอยู่เนาะวันนี้ นอนฝันดีหรือเปล่าวันนี้เมื่อคืนอย่างนี้เนาะหมดแต่คิดอยู่บางคนก็มาดูคลิปไม่ทันก็ชม ย้อนหลังชมตอนไหนก็ได้เพื่อนเราได้ลงให้เพื่อนได้ชมกันทุกวันเนาะ ขอบคุณสำหรับการรับชมไม่ว่า จะเป็นคลิปยาวหรือว่าไลฟ์สดเนาะเพื่อนก็เข้าไปรับชมได้ เป็นบรรยากาศดีๆตามชนบทของจังหวัดสุรินทร์เราเนาะ ช่องวิถีชีวิตบ้านนอกของเราก็พยายามนำเสนอ วิถีชีวิตแบบชาวบ้านหากินแบบบ้านๆเราเนาะ บรรยากาศตามทุ่งนาบรรยากาศในเมืองบ้างบางครั้งเราก็ ไปเก็บ ภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆ เป็นภาพฝูงวัวฝูงใหญ่เลยตอนเช้าวันนี้เนาะเพื่อน เป็นวันหยุดเพื่อน ไม่รู้ว่าหยุดถึงวันไหน <laughs> เราก็มาเก็บแต่ภาพบรรยากาศฝูงวัวทุกวันไม่ค่อยได้ดูปฏิทินเท่าไหร่เพื่อน อยากให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศแบบเต็มๆเนาะช่วงวันหยุดก็เราก็พยายามเก็บบรรยากาศเก็บทุกรายละเอียดเก็บทุกมุมเนาะ ภาพฝูงวัวฝูงใหญ่ๆเลยเพื่อน เอามาฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่วงตอนเช้าๆบรรยากาศดีๆเนาะ แถวแถวบ้านนอกเราเพื่อน บางทีเพื่อนๆอยู่ไกลไม่ได้มาบ้านโอ้ยนี่ภาพอีสานบ้านเราเนาะเป็นแบบนี้โอ้โหอยากกลับมาบ้านจริงๆเลยเนาะทำยังไงถึงจะได้มาบ้าน นึกถึงบ้านเราเนาะบางคนก็อยู่ต่างประเทศเนาะ ไม่ได้มาเนาะอยู่ต่างประเทศก็ค่าเครื่องบินก็แพงแพงเพื่อน บางทีหาเงินมาไม่ได้ยังมาไม่ได้ยังไม่พร้อม ก็ได้ชมภาพบรรยากาศที่ช่องวิถีชีวิต คนช่องวิถีคนสุรินทร์เนาะ ได้นำมาฝากเพื่อนๆให้ได้ชมเวลาอยู่ไกลบ้านก็นึกถึงภาพบรรยากาศเดิมๆ ที่เพื่อนๆเคยเห็นเนาะ ที่เคยอยู่บ้านเราก็ได้เห็นก็รู้สึกว่ามีแรงขึ้นมาเนาะ ได้เห็นภาพบรรยากาศแบบเดิมๆที่เพื่อนๆเคยอยู่ที่บ้านนอกเราเนาะ เราก็พยายามนำเสนอแบบบ้านๆจริงๆเนาะ วิถีชีวิตแบบโบราณของแท้เลยเลี้ยงวัวแบบธรรมชาติตามทุ่งนาเนาะ นำมาฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่วงเช้าๆ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องวิถีคนสุรินทร์เรา กดไลค์กดติดตามให้ ช่องวิถีคนสุรินทร์ได้มีกำลังใจได้ทำคลิปดีๆเผื่อ เราได้ลงคลิปใหม่ๆหรือว่าไลฟ์สดเนาะเพื่อนก็จะได้ชม จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาเราลงคลิปอัปโหลดคลิปใหม่ๆเนาะ